เนี่ยอันซีนนะเนี่ยที่พูดถึง
อืม
คนอุทยานก็บางทีเขาก็เห็นเขาไม่ได้สนใจ
ครับ บางทีนักท่องเที่ยวมาก็ไม่รู้ว่าคืออะไร
อันนี้สะพานอยู่
เนี่ยต้นไม้ประจำจังหวัดเนี่ย
ไหน
ขานาง
อ๋อ
ชื่อว่า
ต้นไม้ประจำจังหวัด
อันไหนฮะ
เนี่ยขาวๆเนี่ยขาวมันขานางเนี่ย
แล้วทำไมไอ้นู่นมันไปอยู่ตรงนู้นวะเนี่ย
อ๋อเนี่ยนะฮะ
ทั้งที่
ชื่ออะไรนะฮะ
ขานาง
ขานาง
ขาขาวเลย
ต้นไม้ประจำจังหวัด
นี่ใช่ป่ะ
เออ
แต่ทำไมตรงนู้นมันยึดอะไรก็ไม่รู้นะ สะพานแต่
โอ้นี่เขาเรียง จงใจเรียงเลยนี่
เนาะ
นู่นไง
อ๋อ
ดูก็รู้เลย
แต่ว่าไอ้ที่ไม้ตรงนู้นเอาไว้ค้ำอะไรเราไม่รู้เหมือนกัน
เนี่ยมีถ้ำด้วยนะพี่ต้อง
แสดงว่าหน้าน้ำ
อ่ะเหรอ ทำค้างคาวป่ะทำค้างคาวใช่อันนี้ป่ะครับ
ถ้ำแล้วเดินทะลุได้
นี่จงใจเรียงเลยเนี่ย โอ้
เข้าป่ายุงก็เริ่มมาแล้ว ยุงเริ่มมา
อยู่
ฉีดนี่ก่อน
เดินเก่งตัวเลย อุ้ย อาจารย์ยังไม่มานะ
เดี๋ยวแกเดินตามมาจะถ่ายรูปต้นไม้อะไรนี่
อันนี้จะไปดูเลยครับ อีกหลายโลครับตรงนี้
อ๋อนี่เหรอใช่ไหมเดี๋ยวขึ้นนี่ไป
ยึดสะพานตอกอยู่กับหิน
โอ้
อ๋อนี่
เห็นไหม ตอก สงสัยเอาไว้ยึดอะไรทุกอย่าง สองอัน ไหน
อันนี้คือทางอุทยานทำใช่ไหมฮะบันไดตัวนี้
เออ
อ๋อนี่
หนึ่งสองสาม
น่าจะเอาหินจากข้างบนอะไรมาทำเนี่ยดู
สี่เลย
หนึ่งสอง
หนึ่งสองสามสี่
สามสี่ ไอแหวนยังอยู่เลย
วันนั้นแหละ
แน่ <laughs> กลับมาเกิดนะ
ตอนชาติมาเกิด
กลับมาดูที่ตัวเอง
กลับมาหมุนอีกรอบ
เนี่ยกูใส่มาเองกับมือเนี่ย
<laughs>
<laughs>
เลยกลับมาเยี่ยมไหม
แต่ตอนนั้นกูเหนื่อยกว่านี้อีก
นี่เราเดินแค่เดินเข้ามานี่เรายังเหนื่อยเนาะ
ใช่เดินเข้ามา
แล้วคิดดูสิเฉลย
ใจเฉย
เขามาจากค่ายตรงนู้นนะ
อ๋อ นี่ต้นชื่ออะไรกระพี้จั่นนะ
ดีจัง
อืม
เนี่ยดอกออกดอกโรยมาแล้ว
มัน กระพี้จั่นนี่คือยังไงมันดียังไง มันคือไม้อย่าง
สรรพคุณอะไรครับ
ดอกมันดอกสีม่วงเวลาออกดอกมันจะโรยเต็มพื้นเลย
เนี่ยอันซีนนะพูดถึง
อืม
คนอุทยานก็บางทีเขาก็เห็นเขาไม่ได้สนใจ
ครับ บางทีนักท่องเที่ยวมาก็ไม่รู้ว่าคืออะไร
แล้วติดป้ายชื่อ
อันนี้สะพานอยู่อย่างนี้
เนี่ยต้นไม้ประจำจังหวัดเนี่ย
ไหน
ขานาง
ก่อปูน
อ๋อ
ชื่อว่า
ต้นไม้ประจำจังหวัด
อันไหนฮะอันไหน
เนี่ยขาวๆเนี่ยขาวมันขานางเนี่ย
แล้วทำไม ไอ้นู่นมันไปอยู่ตรงนู้นวะ
อ๋อเนี่ยนะฮะ
ทั้งที่
ชื่ออะไรนะฮะ
ขานาง
ขานาง
นี่ทางรถไฟอยู่ตรงนี้
ขาขาวเลย
ต้นไม้ประจำจังหวัด
นี่ใช่ป่ะ
เออ
แต่ทำไมตรงนู้นมันยึดอะไรก็ไม่รู้นะ สะพานแต่
ไม้ค้ำ
อันนี้
โอ้นี่เขาเรียง จงใจเรียงเลยนี่
ครับทำนี้ก็
อ๋อ
ดูก็รู้
แต่ว่าไอ้ที่ไม้ตรงนู้นเอาไว้ค้ำอะไรเราไม่รู้
เนี่ยมีถ้ำด้วยนะพี่ต้อง
ทำค้างคาวป่ะทำค้างคาวใช่อันนี้ป่ะครับ
ถ้ำแล้วเดินทะลุได้
นี่จงใจเรียงเลยเนี่ย โอ้
น่าจะกันน้ำ
เนี่ยน้ำพุ่งมาอย่างนี้ไงเนี่ย
ถัดจากตรงนี้เป็นสะพานมาก็ มาวิ่งมาสู่ ช่องตัด เล็กๆไม่ยาวมาก เสียงอะไรร้องอ่ะ ถ้าตกใจนึกว่าใครบินโดรน มันเหมือนเสียงใบพัด นี่เป็นช่อง คัตติ้งเล็กๆไม่ยาวมาก โอ้โห โคตรสูงเลย อ๋อแต่เหมือนทำบันไดมาอยู่แล้ว
แต่ทำไมตรงนี้ปูนเขาไม่ทำ ปูน ตรงนั้นมัน
ทำได้
โอ้สูงมากเลย ก็มาเจอคันทาง อีก วันนี้
ยกขาไม่ขึ้นเลย
แดดร้อนมาก
ยกขาไม่พ้นเลย
มีก้อนใหญ่มากเลย คงขี้เกียจทุบแล้วมั้งเนี่ย
แค่นี้พอแล้ว
โอ้ ถมเลย
อีกโบ๊ะเดียวก็ไม่ไหวแล้ว
มีผลไหมอิฐหินก้อนใหญ่ก้อนเล็กไม่มีผล
ไม่น่ามีผล
แต่ก็ไม่ให้ใหญ่เกินไป
ผมว่ามันจะเกี่ยวกับ ในการซับแรงกระแทก แต่ว่าอีนาฟอ่ะตอนนั้น
แค่นี้ก็น่าจะพอแล้ว
เอาแล้วมึงจะสะเทือนอะไรมากมาย
กูทุบอีกที
แต่สะพานไม้บางที
ให้มาเป็นทหารไม่ได้ให้มาสะดวกสบายแน่
สะพานไม้บางทีไม่แข็งแรง
ตายไปเท่าไหร่ แต่ผมว่าญี่ปุ่นในประเทศไทยเนี่ยโชคดี ญี่ปุ่นในภาคพื้นอินโดจีน โชคดียกเว้นพม่านะเพราะว่า ไม่โดนเหมือนพวกเกาะนี่ตายทั้งเกาะ
อืม
ตายทั้งเกาะอันนั้นอ่ะ ไอ ทหารที่อยู่ตรงนี้โชคดีกว่า
จะกลิ้งไหม
นี่มันมีแต่ภัยจากระเบิดอย่างเดียวแหละมันไม่มีการรบภาคพื้น
พี่ระวัง
ไอ้ สะพานใหญ่ๆเดินได้นะสะพานเล็กๆเดิน
เออ
ลำบาก
อันนี้แก
We can have on the mark, right? Saying we sleep here.
<laughs>
Yeah, be careful here.
Now you have to remember that what is the name?
5 5, yeah.
What?
จริงๆต้องวงเล็บนะว่าสะพานเควิน
Slipper
อะไร
We name it
Bridge the เควิน
Kevin Bridge. Why?
What number of this?
Because Kevin sleep here.
เควินพอยต์
ก็เดินสลับกันไปมา หลบบ้าง เดินบนทางรถไฟบ้าง
เออมันทางรถไฟมันเหนื่อยนะเพราะมันพื้นมันไม่เรียบ
ครับ
ทุกก้าวทุกก้าวนะ
เดินไป
พร้อมจะพลิกได้ตลอด
ใช่ครับ
กล้ามเนื้อจะเกร็งมากกว่า
นี่ โอ้ คิว51
อ๋อหินปูนนะ ก็คือเป็นน้ำจริงๆแหละตรงนี้ เพราะมันยังเปียกอยู่เลย
มันเป็นร่องน้ำเล็กๆนะ
ร่องน้ำ
มาบรรจบตรงนี้มั้ง
อ๋อให้ทางหลักแล้วเนาะ
ใช่ครับ นี่มาจากตรงนี้ ถ้าจะไปบรรจบ นี่เป็นร่อง ทางแยกรถไฟครับ ยังพอมีร่องรอยให้เห็นบ้าง อีกไม่ไกลก็จะถึงตัวที่ตั้งของ สถานี กิ่งไทรโยคและสถานีใหญ่ เดินมาพอสมควร อ๋อนี่ทางหลักใช่ไหม นี่ทางหลัก
แล้วก็ตรงนี้ด้วย
เป็นหลุมอีกแล้ว
แต่ถ้าเกิดระเบิด ไอหินตรงนี้มันน่า จะมีร่องรอย
อืม อ๋อนั่นสิ ไปกันทางนู้นแล้ว
รอ
อุ๊ย
ทางเหนือแล้วนะ ฮัลโหล เคาะหน่อย ไปทางไหนวะ
น่าจะฉาดหลบนี่ปะ
เรา เดินไปด้วยกัน
ข้างหน้าเป็นคิว550
ตรงนี้เป็น ลำธาร
อืม อ๋อไปนั่งพักกันตรงนี้
น้ำตกเลยนะเนี่ย
ใช่ น้ำตก
ตรงนี้น้ำตกนะ มีน้ำตลอดไหมครับเนี่ยช่วงหน้าฝนน้ำแรง
วันนี้จะยกนี้
นี่อาจจะมีน้ำพาไปแล้ว
ไฟไหม้ อันนี้มันอยู่ในห้วยไง มันเลย ไม่โดนไฟไหม้
ยังมีไหมครับ
ไม่น่าจะยาวประมาณนี้
เควิน timber
Maybe it just fell in.
No, but long one. Bridge foundation of I don't know, but long one, very long one, and up to here. Not the sleepers.
Yeah.
In the DIR they mention about this bridge.
Sorry?
DIR they have.
I think this one, yeah, in this section there's one that they missed.
Oh.
But this one I think is there. I can't remember the number.
นี่นั่นใช่ปูนไหมนะ หินหรือปูน นี่ครับที่เคยมันเป็นแท่นไม้หรือว่าอะไร
น่าจะเป็นตัวรองรับเสา
I think they missed.
เพราะมันยาวนู่นเลย
Yeah.
นั่นอัน
It maybe this wasn't a bridge during the war.
อืม
I think after Rod Beatty was saying after, like in the 1970s and 80s, the Parks Board, they had bulldozers making roads in here. So this may have been something else. It may not have been a bridge.
อันนี้มันโดนน้ำมันเลยไม่โดนไฟไหม้
อืม มันอยู่ในห้วย รอดไป ถึงฐานีใหญ่แล้ว
นี่คืออะไร siding เหรอ อ๋อบายพาส
อ๋อ
อ๋อ yeah bypass
ส่งพาเฉลยมาเป็นพันๆคนไม่ต้องแบบว่า ทหารคุมก็ต้องเยอะนะ มองดู
ก็เยอะครับแต่ว่าก็ไม่ได้1 ต่อ 1เพราะว่าพวกนั้นไม่มีปืน ไม่มีปืน แล้วก็ไม่รู้จะหนีไปทางไหน เพราะมันอยู่กลางป่าแล้ว
ก็เวลาตอนนอน
เขาตั้งค่าย ไม่ใช่แต่เขาก็ไม่ได้ว่า ติดอะไรมากมาย แต่มีคน โอ้ หมอน
ใช่เลย
แต่นี้น่าจะแบบว่าปิ้นออกเลยหน่อย
เดินจะมาถึงตัว ที่ตั้งของ สถานี กิ่งไทรโยคแล้ว
จริงก็เผาไฟไปหมดแล้ว
วันนี้น่าจะ จบกิจ การสำรวจ สถานีกิ่งไทรโยค ตรงจุดนี้แหละ
ข้างบนดูข้างหน้านะครับ
อ่ะ ได้แล้ว
You wouldn't stop a train on the
ถนนดำอยู่ข้างหน้าแล้ว
This is not even where the station was. The sidings were not here yet.
จบภารกิจวันนี้ มาถึงแล้ว จุดที่ตั้งของสถานี กิ่งไทรโยค อยู่ตรง เลยปากทางเข้าอุทยานมาหน่อยหนึ่ง เราเดินทะลุมา สุดยอด
บางคนก็บอกว่าเอามา ช่วงสงครามบางคนก็บอกว่าเอามาหลังสงครามสิ้นสุดแล้วอะไรเงี้ย
ผมได้ข้อมูลมาหลังสงคราม
เป็นไงครับ
เพราะว่าช่วงสงครามเนี่ยจะใช้ปืน
เหนื่อย ใช่ช่วงสงครามใช้ปืนแต่ว่า ผมเคยไปอ่านเจอที่ไหนมั้งผมจำไม่ได้แล้ว
แต่ตอนหลังจากแพ้สงครามแล้วเนี่ยที่อังกฤษใช้เส้นนี้อยู่เนี่ย ก็ขนถ่านลงถ่านหินนั่นแหละจากนู่น
อ่ะ อันนี้เป็นข้อมูลด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งเหมือนกับ เขาบอกว่า ผมไม่แน่ใจนะว่าเขาเอาเข้ามา ก่อนหรือเปล่าแต่เขาบอกว่า
มอน
พออีกส่วนหนึ่งบอกว่าอะไรนะ
นั่ง
มันใช้ฟืนไม่ดีอ่ะมันก็ต้องเอามาเพราะว่าฟืนเปียก
อะไรติดขางเกงเต็มเลย
หน้าฝนปืนเปียกนะ
ใช่เขาก็เลยต้องใช้ถ่านหิน
โคลนป่ะ น่าจะโคลน
เศษใบไม้หรือเปล่า
ตรงที่เป็นไม่รู้ลองปัดดู
ซึ่ง
อ๋อตัดออก
อ๋อ
นึกว่าโคน
เสร็จภารกิจนะวันนี้
ร้อนได้ใครยัง
เสร็จแล้ว
ได้ใครมารับยัง